โอเคมาครับผม ขอบคุณสอนนะครับ มาเปิดช่วงฝนตกนะ ลุ้นกันนะครับผม เช็คซีลครับ เรียบร้อยนะครับผมซีลมาปกตินะครับ มาเปิดการ นี่น่าจะได้เหมากล่องสุดท้ายแล้วนะครับผม เพราะว่าถ้าเป็นอีกกล่องหนึ่งพอดีผมเก็บไว้สำหรับคนที่ลงเบอร์นะครับ แจ้งไว้ก่อน พอดี มันหาไม่ค่อยได้แล้วนะฮะ แอดก็อยากเก็บ จูทองเข้ามา กดดันกันนะ กดดันเลยอะ กดดันแล้วอะคิดดู เอาไงดีอะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบนะครับ ทีละห้าเนาะสองสามสี่ห้า ห้าร้อยไม่เกิน ตัดเข้า ไปอันนี้ก่อน โอเค มา ซองแรกครับผม เป็น เป็น ของอ่าเป็นพิคาชูนะครับผม แต่ยังไม่ทองนะฮะ ทองยังไม่มานะฮะ มาเป็นเดจูอย่างเดียวนะฮะ ตอนนี้ เปิดมาดีครับ เป็นตึงจูเลย มาแน่ๆนะครับ มาลุ้นกันครับผม มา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  ขอบคุณก่อนนะครับ ขอให้มานะครับผม เป็นออกมาก่อนนะฮะ เป็นอเมริกา Vmax นะครับ สองใบแรกไอ้สองซองแรกเปิดมาเป็น V Vmax เลย นะฮะโหโหดจุดๆ นกอีกแล้ว ใบหนึ่งเป็น ฟอยกับเลเซอร์ฮอลโลนะครับ อีกแล้วไม่นกครับเรามีต้องได้บ้างแหละ นะ เป็นอะไรนั้น โอ้โห ซี เอช อาร์ แตกอีกแล้วครับผม เป็น ซี เอช อาร์ นะครับ ไม่ใช่ซองสุดท้ายแหละสบายใจรอลุ้นได้อีกเยอะเลย <laughs> เล่นของกันเลยครับตอนนี้ มาขอให้จูมาอีกหนึ่งใบนะครับ ห้าซองนะครับผม รอบที่แล้วมากับชุดสุดท้ายรอบนี้มาชุดแรกเลยนะครับ เป็นฟอยลิซาดอนนะครับ ซอนบอกโอ้ อ๋อ สวยครับสวย นี่ เอาไปคุณซอนนี่เก็บไว้เต็มแล้วแน่เลย อ่าผมเป็นกล่าฟีเซอร์กับ อะไรนะน้ำมันนะฮะ มาครับผม เป็นโอ้มีลิซาดอน ซี เอช อาร์ มานะครับอันนี้ โอเคอยู่นะ เป็นลิซาดอน ซี เอช อาร์ นะครับ <laughs> โอ้ยผมผมว่าน่าจะพอๆกันนะ ผมเปิดเองก็เยอะแล้วเนี่ย บล็อกนี้คือตามหา ดูท้องเหมือนกันนะแต่ก็ไม่เจอนะเปิดเองไม่เจอ เป็น วูลโอสจุโจมครั้งเดียว V นะครับ แล้วก็อลิเซอร์ฮอลโล ฮาร์โมนิชนะครับ ผมก็ชอบครับผมแต่ผมก็เก็บไว้ใบเดียว แล้วก็เก็บไว้นอกกล่องอยู่นะ นะครับผม อีกหนึ่งสองของที่สิบเป็นฟอยล์นะครับผม มอสโน อ่าเราเรียกว่าปลากระเบนเหรอครับเนี่ย ชุด ร้อย มันเป็นผีเสื้อไม่ใช่เหรอ <laughs> ใช่ไหม เป็นกระเบนเหรอ เป็นโคแบชวีมากับ เทชโบโอนะฮะ โอ้ มาโคแบชวีมาสองกล่องเลยนะครับผม บอกเลยจะช้าตรงที่ใส่สลิปนิดหน่อยนะฮะ เพราะว่าใส่ให้ ตั้งแต่ฟอยล์ขึ้นไปเลยนะครับผม ต่อไปครับผม มา เป็นฟอยล์ นะครับฟอยล์เซคอมนะครับผม และอีกหนึ่งซองนะครับ เป็น ฟอยล์โดทาคุนนะครับผม โอ้ใช่ ขอให้ได้ขอให้โดนนะฮะ เหลืออีกมีความหวังอยู่นะยังอีกเหลืออีกตั้งหลายซองนะครับ มาลุ้นกันนะฮะ มาไหมมาไหม เป็น บาชาโม Vmax นะครับ ได้โปรดด้วย ขอให้มาเลย มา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  อีกหนึ่งใบไอ้หนึ่งซองนะครับผม เป็นฟอยยาเดลูตันกับเดซโลมาสเตอร์นะครับ อีกหนึ่งชุดนะฮะ สวัสดีสองคนดูด้วยนะครับผม และอีก ห้าซองสุดท้ายนะครับ มาลุ้นกันครับ เป็น อโมกา V ครับผม V Max มา V เข้ามานะครับ อีกสี่ซองครับ มาลุ้นกัน ฟอยครับผมคำสั่งบอส โอ้อีกสามซองแล้ว ซองบอกอืมไม่ออกจริงดิ สองรองสุดท้ายนะครับ เป็น กาล่าทาจิ ซากุมะกับอุป้าฟอยนะครับผม เอาแล้วเดี๋ยวซองสุดท้ายจะมีอะไรไหม โอ้ เอ้ยเดี๋ยวซองซองสุดท้ายโทษทีครับนับผิด <laughs> อันนี้ซองสุดท้ายไอ้ซองรองสุดท้ายนะครับ เฮ้ย คุณโอมทองมาจริงครับ เอาแล้ว เอาแล้วมาลุ้นกันว่าจะเป็นทองอะไรนะครับ ทองมานะ เฮ้ย สองใบเลยเหรอ เฮ้ยจริงดิ เฮ้ยจะ error ไปแล้วนะ คุณโอมทองสองใบอ่ะ อันนี้จริงๆอ่ะ ไม่น่าไม่น่าพลาด ทองสองใบ เฮ้ย มันเคยมีอย่างนี้ด้วยเหรอ พลังโอม ถ้าดูไม่ผิดนะครับแต่ไม่น่าพลาดอะทองอะ เฮ้ย อะไรอะโหแตกสามใบนี่โคตร error God block ไปเลยนะ มาลุ้นกันนะครับผมอืมไปเลย กระล่า นะครับยกขาวเสียงแต่สะท้อนนะครับ อันนี้เป็นสี เอช อาร์ เป็นโอ้เป็นวันเด็กแรกขี่ม้าดำด้วยนะครับ จริงดิ จะออกทองสองใบเลยเหรอ เฮ้ยนี่ยังแบบค้างใจอยู่นะแต่ดูก่อนแต่มันทองจริงอะ ดูถ้าออกปิกาจูสองใบนี่โหดไปเลยนะ โอเคอันแรกเป็นบัคเด็กร่างขี่ม้าดำนะอันนี้แบบเงียบไปแล้ว ไปเดี๋ยว เฮ้ยทองสองใบจริงเหรอมันมีโอกาสขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย หือ มันมีโอกาสขนาดนี้กันเลยหรือ โอ้ เออขอให้ปิกาจูโผล่มานะฮะ โอ้โผล่มาก็ฝากรีวิวให้หน่อยนะครับคุณโอเอาอันแรกก่อนอันแรกเห็นทองชัดๆเลยอันแรกเห็นทอง มา มันมีอย่างอื่นด้วยเหรอมาไม่มีเนาะซิมโบล่านะครับผมอาทู เอโดเวโด นี่นะทองนะเห็นป่ะทองนะ นะนับพร้อมกันนะครับผมเป็น หนึ่งสองสามอืมเป็นบัตรเด็กแรกขี่ม้าขาวนะครับ แล้วก็มาจู่โจมครั้งเดียวนะฮะ โอ้โห โอเคอย่างน้อยก็มีทองมาหนึ่งใบอ่ะแต่มันมาสองใบนี่คือ แปลกอ่ะโหผมว่าใช่จูแน่ๆเลยอ่ะ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ เพราะสองมันคือแบบ ชุดนี้คือแพงสุดก็เป็นปิกาจูเนี่ยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณสี่ห้าพันเองมั้ง ห้าหกพันนะ ไม่รู้นะไม่รู้นะ เห็นเขาปล่อยกันอยู่ห้าพันห้าหกพันนะครับ แต่เดี๋ยวอนาคตอาจจะสูงขึ้นก็ได้ เพราะว่ากล่องมันหมดแล้ว แต่ เรางงตรงที่เรามีสามซองนะครับบล็อกนี้ เราดูผิดหรอวะ ไม่ผิดเนี่ย เฮ้ย จริงดิ ทองสามใบอ่ะไอ้ทองสองใบอ่ะบล็อกเดียว จริงดิ นี่ทอง นะครับ อ่าดูที่เป็นที่จุมานับหนึ่งสองสามอื้อหือ เลโคซ่านะครับ โอ้แต่คือโคตร god box แล้วนะฮะ ยู อาร์ มาสองซอง เอ้ยสองใบนะครับ โอ้โห เฮ้ย กล่องเดียวนะเนี่ย เอาคุ้มอ่ะ เอาคุ้มไปเลยนะฮะ บ้าบอ ยู อาร์ สองใบ เอ อาร์ อีกหนึ่งใบ โอ้โห นี่ตาตันจริงนะ กล่องอะไรครับเนี่ย ก็คือทองอยู่ใกล้กันด้วยนะ ซองรองสุดท้ายกับซองสุดท้าย error แน่ๆบอกเลยบล็อกเนี้ย error โคตรดีอะ error แบบดีมากอะบล็อกเดียวออกแตกสามอะ น้อยนะ ไม่เคยเห็นเลยเนี่ย เห็นครั้งแรกครั้งนี้แหละ โอ้โห สุดยอดนะครับผมคุณซอขอบคุณมากๆเลยทันดีแล้ว โอ้ถ้าออกเป็นจูนี่แบบไม่ happy ending เปิดผมหมดเลยเหรอ ผมประกอบกลาง สามกล้อง คือแบบคนน่าจะคิดว่า เอ๊ะ อันนี้อยู่ในกันด้วยกันเปล่า อันนี้อยู่กันเปล่าเปล่าครับ ไอ้สามใบนี้อยู่กล่องเดียวกันนะ เดี๋ยวต้องเอาทำไปทำคลิป YouTube ซะแล้วแหละ โอ้ยมันโหดจังเลยอะ โหดมากอะบล็อกเนี้ย